รู้หรือไม่ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนอกจากจะมีสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังมีสะพานที่สั้นที่สุดในโลกอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่านขณะนี้ผมอยู่ที่สะพานสองแควซึ่งเป็นสะพานที่สั้นที่สุดในโลกและเล็กที่สุดในโลกนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่บริเวณถนนริมน้ำหน้าเมืองนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นบริเวณที่แม่น้ำแควสองสายของจังหวัดกาญจนบุรีไหลมาบรรจบกันกลายเป็นแม่น้ำแม่กลองครับทุกท่าน สะพานสองแควนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งถูกลงบันทึกสถิติไว้ว่าเป็นสะพานที่สั้นที่สุดในโลกด้วยความยาวเพียงแค่ สอง เมตรเท่านั้นครับทุกท่าน อยากเที่ยวกาญจนบุรีแต่ไม่ได้มาเพราะโควิด สิบเก้า ระบาดรอบใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกท่าน เพราะผมไกด์โฟนจะนำพาทุกท่านไปเที่ยวในที่ต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีให้เอง อย่าลืมติดตามกันนะครับ